เอาตัวไหน
ผมวันดีคนนี้
เอาวันดีละวันดี ลูกนะแกะเลย สวยไหมลูกสวยไหม
ดีใจ
ดีใจไหมลูกดีใจไหมดีใจไหมลูก ดีใจขอบคุณค่ะ เอ้ยเก่งมากดีใจนะลูกนะดีใจนะลูก
ประมาณ2 โมงก็เริ่มแล้วครับ
ครับ
2 โมงก็เริ่มแสดงแล้ว
คุณนะอันนี้ขนมนะด้นมีขนมเลยนะนี่ขนมก็มีก็มี ไดโนเสาร์ก็มี แกะได้ลูกแกะเลย
โรงเรียนใหญ่วันศุกร์
แกะได้ไหมล่ะลูกแกะได้ไหมถ้าไปนู่นมันจะได้ไหม
คนหนึ่งได้โซโลไว้คนหนึ่งได้โดเรมอน
โอ้สวยโอ้สวยไหมลูก สวยสวย มีลูกหมาลูกตาลูกหมา หมาหมา
จ้าหนูนั่งดีๆเลย
แกได้บ่ลุงซอยแกบ่
มาเลยลูก เห็นนี่จ๊บ ไอ้ลูกอะไรนี่ สวยสวยลูกเอา
ขวดทำไมตัวใหญ่จังล่ะ
อันนี้อะไรนี่อันนี้เรียกอะไรลูก
นึกว่า14
ไดโนเสาร์
กินบ้างเร็ว
เนี่ย
เห็นบอกมันมีลูกอย่างนี้เลยนะ
ดีเลยครับครับตรงนี้ครับน้องก็ยิ้มสวยมากเลยดีใจไหมลูก
แบ่งกันด้วยลูกแบ่ง
แกะดูลูกแกะดูได้อะไร อันนี้ อันนี้ กระปุกออมสิน
แกะดูของเล่นแกะเลยแกะดูของขวัญได้อะไรปีนี้
แกะได้ลูกแกะได้ไหม
ปีนี้ได้ของขวัญอะไรแกะ
เจอไหมลูกอันนี้อะไรเอาไปลาบได้ไหม ตอนฝนมาเลยตอนเย็นลาบ ดูที่ได้อะไรเอ่ย โอ้ได้ของเล่นเยอะเลยอันนี้อะไรยิ่งดึงหรือเปล่านี่